ครับขณะนี้เจ้าที่กำลังทำการค้นหา ร่าง ของเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตนะครับ เป็นชายอายุ สิบสอง ปี อันนี้ก็เป็น ธูปที่คุณยาย โหต้องการตัวแบบนี้เลย เฮ้ย ฟินอยู่ไหนฟินเนี่ยคู่เดียวพอ
ฮะ
ฟินฟิน
ฟินฟินอยู่ในรถพี่
จัดหน่อยเนี่ยจัดหน่อยนะ ไม่เจอมานานแล้ว
อุ้ยถ้าเราไม่ใช่ใกล้ๆนะไม่ชวนมาเนี่ย
ยัง ฮะ ได้ไอ้ถือแล้วไอ้นี่เป็นถือถือไว้ก่อน ผมถือไว้ก่อน
ว่าบอกว่าอะไรนะ แบตเยอะมา
เสียงเกงยีนก็ได้นะ
โอ้ยเบื่อได้คำคุยเนี่ย
ไม่ได้มีเข็มคาดมันหลุด
พี่พี่กบ
พี่นพไม่ลงอ่ะ
พี่กบในรถพี่มีเชือกฟางเยอะ
ฮะพี่นพ
นะ
พี่นพไม่ลงอ่ะ
ว่ายไม่เป็น
ฮะ
ว่ายไม่เป็น
ของวันนี้
เออ ลงเลย
ตัวมือเลย
มือมามือมามือมา อืม มาเข้ามาไง ว่าไงว่าไงว่าไง ไม่ใช่หรอก เพราะว่า กำไรเขาไม่ค่อยเยอะนะ ลองดูลองดู เดี๋ยวเราคิดรีบของให้คุยให้ เนี่ย เดี๋ยวลองถามดูก่อนมันจะรับไหม
ได้ได้สิบเมตรแหละสิบเมตรอะได้
ได้
ได้สิบเมตรอะได้เลย สิบเมตรอะได้
อันนี้อัน
สิบเมตร ใช่เพิ่งเพิ่งลอกใหม่
เพิ่งพูด
เพิ่งลอกใหม่
กระข้องอะไร
แต่ก่อนเราลกกว่านี้อีก
นานแล้ววิ
ปลาไหลมาหน้าปลาไหล
ฮะ
นานแล้วบอก
กูไม่ค่อยผิด
โอ้จมแต่เที่ยง
พัดพัดไอ้บ่มีปลาคอมีแต่พัดอันนี้เชื่อมไปหน้ากูนะก็เชื่อมไปหน้า
ปลาดุกปักมือ
บ่
ตายเลยสักสัก
มันสินหัวหน้ากูมันสินหัวหน้ากู อันเนี้ย มีหอดยัน
นี่นี่พ่อนี่เลยนี่นี่ประมาณนี้เลย
มันจอยได้บอกบอกบอก
ปลอมเท่านี้แหละ
แล้วก็แล้วก็ขาวกว่า ขาวกว่าแล้วไงโรเป้ แล้วไงมันบ่ตากแดดบ่เห็นงาม
เปิดกล้องก่อนเป้